วัน on วันหนึ่งที่สุดแสนจะธรรมดาของทหารไม่อยากตายขอหลอดเลยครับกลัวแล้วประตูเลยจะเปิดในอีก30มสิบวิโอ้โหลางไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้เออเฮ่มันเว้ยมันหมอเข้าไว้นะทุกคนอย่าไปเป็นกลุ่ม

ไปเ็วไปเลยวิ่งต่อเออเบี่ยงแล้วไปยิงต่อเลยยิงต่อเลยเออยิงอยู่ยิงต่อยิงไปเรื่อยยิงต่อไอเรานี่มก็วิ่งช้าเลยกิไปเร็วดีเฮียไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเป็นไงเพื่อไม่เป็นไรเพื่งาเร็วแวเออ ยิงเตือนแล้วมั้งมาเล้วไอมาเร็วแล้วมาเร็วแล้วเลยเออได้ยิงอยู่ยิงต่อยิงไปเรื่อยเลยยิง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 เลยอึ้งโดนหัวกูอ้ยเหี้ยมาแล้วครับเอออเาระเบิดมาจังหวะนี้แหละโยเลยหลบเลยหลบหลบลบไปเลยไปเลยพวกไปเลยไปเลย ไปเร็ววิ <s <S ่งเร็วไปเร็วเร็วแล้วยิงยิงแล้ว Sniper เอาเลยพวกเอาเลยพวกเราเชื่อใจนายเออเออเออฝึกทักษะกันแนมตายแนงตายแน่ยันเยี่ยมเออยิงวิแล้วหนึ่งนาทีสองนัดเพื่อนกูเป็นไรวะตายแล้ว ไปเลยไปเ็วไปเลวไปเ็วไปเลยไปเ็ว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 ไปเลวไปเ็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 วไปเไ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 ไปเ นี่แกนี่แนะไปแล้วหนึ่งไอ้ละสองเออยอมแล้วแล้วเอออ้าอ้าาเลยอย่านะเออเลิกยิงกันไม่หยุดได้ใช่ไหมเออเอมันมันมันเว้ยเฮ้ยเลิกยิงดิเฮียคนโลกคนเลยไปเลยเพื่อนโต่งูยอมเลยนี่ออู้า่เป็นใครกันเออยยอมแล้วแล้วเขายอมแพ้แล้วเออเออมอบตัวดิ